5 ล้านบาทไทยค่ะ โอ้ นี่ดีมาก Oh my god ตายแล้วล้านกว่าบาทไปเลยจ้ะ ในที่สุดนะคะก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการ unbox ของจากพม่าค่ะ มีมูลค่าถึง 320 ล้านจ๊าดก็ประมาณ 5 ล้านบาทไทยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ ก็หวังว่าหยกที่ได้มานะคะ รอบนี้จะไม่ขาดทุนเนาะกำไรให้หน่อยเด้อ มันมาเป็นก้อนๆแบบนี้ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบมะละกออ่ะเธอ <laughs> เป็นเซตเลยเธอ เขียวฉ่ำๆอันนี้เลยนะโอ้โหทำเป็นข้อมือค่ะ เป็นข้อมือเลิศๆเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนเนาะ เราอยากได้กำไรนะรอบนี้เอาจริงอุ้ยอันนี้ดี เออ เอาสิ รอบนี้ดี คุ้มใหญ่ไข่ห่านเลยค่ะ แต่ว่าใส่นะใหญ่ด้วย โอ้ดูเขียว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 นี่ดี อุ้ยนี่ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าลูกตาอีกอะใหญ่มากอะทำไมไม่มีของอะสีม่วงๆใสๆเลยทุกคน โอ้ นี่ดีมาก Oh my god อันนี้ก็ดีมากเวอร์ทุกคน ทั้งเขียวทั้งใส อันนี้ก็เขียว ฉันชอบสีเขียวมากเขียวดี แต่มันจะคนละ feeling กับเส้นตะกี้ตึน อุ้ยมันเห็นแวบมันเห็นแวบอุ้ยอันนี้เลิศอันนี้เลิศมันมีกี่เส้นเนี่ย อุ้ยมันให้เราหลายเส้นเลย เออ อันนี้คือดีใสมากอันเนี้ย คุ้มมาก ไปต่อค่ะ ไปต่อโอ้เส้นนี้ นี่ให้ดูเส้นนี้ เออ มันดีมากจริง รอบนี้ดี ว้ายแต่ละฉันชอบสี ทั้งสีทั้งความใส เป็นหยกพม่าทั้งหมดทุกชิ้นนะคะ โอ้ยใหญ่มากอุ้ยอันนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย เราได้เซ็ตไข่ห่านมา อุ้ยใหญ่มากเลยเธอนี่ฉันกำไรไหมเนี่ยรอบเนี้ยโอ้ดูดิต้มหูต้มหู อันสุดท้ายแล้วนะ ความหวังเดียวแล้วนะ สีม่วงใส่เลยใหญ่ เธอต้องดูอันนี้ สีม่วง เซตนี้ ของที่เราได้วันนี้ค่ะ ตายแล้ว I love you พม่า <laughs> เดี๋ยวเราต้องมาคำนวณก่อนว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนเนาะ รอบนี้ไม่ได้นี่ รอบนี้มันหลอกกันนี่ ของที่ได้มูลค่านะคะ แต่สิ่งที่เราจ่ายไปเราจ่ายไปประมาณ 5 ล้านบาทไทยนะคะ ก็ขาดทุนจ้ารอบนี้ ก็เราคงต้องเอาน้องไปส่งต่อให้ใครหลาย ๆ คน รอบนี้นะคะ ก็เศร้านิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขอเซตนี้ก็เอาไปแจกจ่ายขายตามปกตินะคะ แล้วก็รอบหน้านะคะ มี unbox หยกจากพม่าอีก มูลค่าสูงขึ้นไปอีกคือ 10 ล้านบาทนะคะ ก็ยังไงเข้ามาชมกันเนาะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจไฮนะคะ แล้วเจอกันใน Wilson's Jade ค่ะ